ฮัลโหลฮัลโหล test test เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม
Hello there.
Roblox ใน map ของ Anime Reborn นะ ในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่หน้าตู้สุ่ม trade Reroll ทุกคน คือวันนี้เนี่ยเราจะมาสานต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสุ่มแล้วก็ Evo ตัวละครมา สอง ตัวนะทุกคนก็คือตัวของไอเซนแล้วก็ไอตัวหนูท่อตัวนี้เลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะทุกคนผมเลยไม่อยากเรียกชื่อมันนะ ขอตั้งฉายาว่าไอหนูท่อแล้วกัน ก็อ่าในอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะมีตัวละครมา สาม ตัวนะทุกคนก็คือตัวของซิดแล้วก็อ่าไอหนูท่อนะ แล้วก็จะมีตัวของไอเซนนะทุกคน ผมขอนับแค่ตัวแบบตึงๆก่อนละกันนะไอตัว mythic อะไรอย่างนี้เนี่ยผมขอไม่นับละกันเนาะเพราะว่ามันก็แบบได้มาก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะก็ไอตัวซิดเนี่ยผมได้ทำการทำคลิปแล้วก็รีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเป็นคลิปแยกนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาปั้นแล้วก็มารีวิวไอ้สองตัวละครนี้ละกันนะทุกคนก็คิดว่าน่าจะปั้นสุดเหมือนกันนะ ไม่ buff Miracle ก็ buff Paladin สัก buff นึงนี่แหละทุกคน โอเค ก็ล่าสุดที่ผมทำมาเนี่ยคือผมได้ทำการ evo ตัวละครหมดแล้วนะทุกคน แล้วก็ไปสุ่ม stat มาบางส่วนแล้วนะ ก็ได้ stat มา เอส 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 นะ แล้วก็ไอตัวหนูท่อเนี่ยโชคดีหน่อย ตรงที่ว่ามันมี stat triple S ไว้ทุกคน <laughs> ไม่น่าไปอยู่กับมันเลย น่าไปอยู่กับซิดมากกว่านะ โอ้โห เทพเงา เออ ไอตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าทุกคน แล้วก็ตัวของไอเซนเนี่ยผมได้เป็นตัว shiny มันทุกคน เออ ได้มาแบบฟลุกๆเฉยเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีตัว shiny สองตัวแล้วเห็นไหมเดลต้าบาเทอร์เนี่ยก็เป็นตัว shiny เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นตัว shiny เหมือนกัน เอ๊ะทำไมมันต้องทำโทนสีดำวะทุกคน ไม่เข้าใจวะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนก่อนดี เราจะสุ่ม reroll เลยดีไหม หรือว่าเราจะรู้จักกับตัวละครก่อนดีนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดู skill หรือว่า passive ของตัวละครนี้ก่อนละกันนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น passive หรือว่าเป็น skill นะ ก็อ่า skill ของตัวนี้ทุกคน จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ stun ศัตรูนะทุกคน เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะ แล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มให้กับบอส สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าบอสตัวนั้นเนี่ยมันโดน stun อยู่นะทุกคน ต้องโดน stun ก่อนนะ ถึงจะแบบได้ damage สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหโคตรแรงเลยนะ เอาจริงโคตรแรงเลย ตัวนี้เนี่ยน่าทำ buff อืม Miracle นะทุกคน เออ ต้องทำ buff Miracle อ่ะตัวเนี้ย แล้วก็ไอตัวหนูท่อนะทุกคน อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น passive สองตัวเนาะ โอเค passive แรกก็คือ จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนที่จะกำจัดศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อาจจะไม่นับรวมบอสเนาะ แล้วก็ passive ที่สองนะ อันนี้ก็คือจะเป็น passive ที่เมื่อไอตัวนี้เนี่ยมันโจมตีใส่ศัตรูใช่ไหมทุกคน มันจะ mark ศัตรูนะ แล้วก็ศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะโดน damage เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกว่านั่นแหละ <laughs> โดน damage แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละกันนะทุกคนง่ายๆเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามี reroll อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เรามี reroll อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด อันนะทุกคน ก็เกมนี้เนี่ยหา reroll ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ ใครที่เล่นเนี่ยก็จะแบบได้ reroll เยอะหน่อยนะทุกคน ผมก็ไม่ได้เล่นมาอัปเดตหนึ่งนะ ก็เลยแบบว่า reroll เหลืออยู่แค่นี้เองนะทุกคน ยังไงแล้วเนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะทุกคน หวังว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ buff Miracle หรือไม่ก็ buff Paladin สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะไอพวก buff นี้เนี่ยขอแบบไม่นับแล้วกันนะ Ethereal Demon อะไรอย่างเงี้ยขอไม่เอาแล้วกันนะทุกคน buff กากนะโอเคมาสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป ยู จี Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับตัวไอเซนเนี่ยผมขอ buff Miracle แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้แล้วกันเนาะไอตัวหนูท่อเนี่ยเป็น buff อะไรก็ได้นะขอแบบ ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะหรือว่าเราจะเอาไอหนูท่อก่อนดีวะเอาไอเซนก่อนแล้วกันทุกคน ไปเลยยาวๆนะตัวนี้ปึ๊บโอ้โหก็เดี๋ยวเราจะสุ่มประมาณยี่สิบครั้งนะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนาะขอแบบใช้สูตรหน่อยนึงอืมเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอ่าขอขอนับตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนโอเคพอเราเหลือสามร้อยยี่สิบเมื่อไหร่เนี่ยเราจะย้ายเซิร์ฟหนีนะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่เคยใช้วิธีนี้แล้วมันก็ได้ผลดีนะทุกคนไปเรื่อยๆนะเรียบร้อยทุกคนสำหรับยี่สิบแปดอันแรกนะเรายังไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟก่อนละกันนะทุกคนไม่รู้ช่วยหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละเซิร์ฟไหนทรงไม่ดีเนี่ยผมย้ายทิ้งเลยมาทุกคนเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันทรงดีหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าทรงดีหน่อยนึงเนี่ยคือเราจะไม่ย้ายเซิร์ฟหนีนะ <laughs> เออเราจะอยู่ต่อสักแป๊บนึงก่อนละกันเนาะก็มาวัดที่ยี่สิบ reroll แล้วกันว่ามันจะแบบทรงมาหรือเปล่าโอเคขอเปิดดูรอแล้วกันเนาะว่าอืมเผื่อพวกนี้มันออกไงปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะโอเคทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้นะเราสุ่มไปยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าอันเออไม่มีแววเลยวะได้ Explorer มากับ Anubis มาเอออย่างละอันเนาะคือแบบไม่มีแววเลยวะขอแบบสุ่มมาให้นี่หน่อยละกันปึ๊บไม่ใช่ไอ้นี่มีแล้วเข้าออกนะผมร้องเลยนะ <laughs> Anubis มาอีกแล้วอะไรก็ได้อะแบบ ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ น่ะโผล่มาสักอันนึงก่อนเราเหลือสองร้อยแปดสิบแปดอันแล้วทุกคนตอนนี้ reroll นะโอ้โหไม่ออกขอย้ายเซิร์ฟแล้วกันทุกคนเซิร์ฟนี้สุ่มไปแบบอื้อหือเยอะมากนะไม่ออกเฉยมาต่อกับเซิร์ฟที่สามทุกคนเราย้ายมาสามเซิร์ฟแล้วนะก็นั่นแหละเหลือสองร้อยแปดสิบอันยังมีหวังอยู่ <laughs> ผมคิดว่ายังไงก็ต้องออกอะ buff ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ อะอืมมาหน่อยเอา ศูนย์จุดหนึ่ง เลยมาทีเดียวจะได้จบๆกันไปนะโอ้โห Explorer ว่ะทุกคนไม่ใช่ Explorer ดิปึ๊บโอ้โห Anubis มาแก ไม่ออกว่ะทุกคน เออ สองเปอร์เซ็นต์ ปะโถเอ้ย อนุบิสเท่าไหร่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันทำไมออกแต่ buff กากๆวะ <laughs> ไม่ออก buff อันนี้เลยนะทุกคน ไม่เห็นเลยว่ะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ออกสักอันเลยทุกคน ก็เดี๋ยวขอขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง เซิร์ฟนี้เหมือนจะมาวะ อืม มาดูดิ สองร้อยห้าสิบอันนะ เหลือแค่นี้ละ อืม มาสิวะ อุ้ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคน เอาดีไหม <laughs> ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาดีบอกว่า อืม มันช่วยอะไรอ่ะ เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า ดี โอ ที damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาดีบอกว่า มันรู้สึกว่า อ่ะ เอาเซิร์ฟนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวมาดูไอ้หนูท่อดีว่า เราจะสุ่ม buff เก่งให้มันได้หรือเปล่า เออ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มา เอ้ย สี่จุด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาละ เหลืออยู่ที่ สองร้อย reroll ทุกคน ตอนนี้ <laughs> Ethereal มา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ เอาไงดีวะ คือผมไม่อยากได้ buff Ethereal ใส่ให้ไอเซนเลยวะทุกคน อ่า ผมจะ re buff มันทิ้งดีเปล่าวะ เซิร์ฟนี้ผมว่ามาวะ เอา เอาอีกหน่อยนึง เอาอีกหน่อยนึง ขอ buff ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ มาให้ไอ ไอ ไอนี่หน่อย อืม ร้อยเก้าสิบแปดนะ เอาสักประมาณ ร้อยแปดสิบ ละกันนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรที่มันดีๆกว่านี้เนี่ย มันก็เดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟเหมือนเดิมเนาะ ร้อยแปดสิบ อัน ร้อยเจ็ดสิบห้า reroll นะทุกคน <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย reroll ก็จะหมดแล้วอะแป๊บๆเองอะเหลือแบบสุ่ม สุ่มไปประมาณครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเซิร์ฟไหนดีวะ ขอ ขอ ขอเลือกเซิร์ฟก่อนทุกคน อืม เซิร์ฟนี้ละกัน เผื่อมีแวว เดี๋ยวผมจะสุ่มเซิร์ฟนี้ยาวๆเลยละกันนะทุกคน แล้วก็จะไม่ย้ายเซิร์ฟละ คือเราจะสุ่มไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดว่า buff ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ มันออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาเลยละกันเนาะ ไอ้หนูท่อนะ แล้วก็ อ่า buff ไอเซนเนี่ย ผมอาจจะปั้นอีกตัวหนึ่งละกันเนาะ เผื่อจะได้ miracle นะ เพราะว่า miracle เนี่ยผมอยากได้มากเลยทุกคน ไอตัวไอเซนนะ มันเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะทุกคน เอาไงดีวะ ไอ้นี่ก็ดันเป็น shiny อีก โอ้โห ทำใจลำบากเนี่ยถ้าเปลี่ยนตัว เฮ้ย เอา เอาเป็นว่าผมจะสุ่มให้ไอ้หนูท่อละกันนะทุกคน ขอ buff ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วเราจะพอเลยนะไอ้ตัวนี้ แล้วก็เราจะไปสุ่มไอเซนกันยาวๆเลยทุกคน มาไหมเนี่ย เหลือสักร้อยห้าสิบอันหน่อยเหอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้ buff อะไรอะทุกคน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เอาก่อนก็ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวก damage อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อืม ก็ได้อยู่ เอานี้แหละ งั้นนะ <laughs> แล้วก็ อ่า ตัวของไอเซนเนี่ยผมจะทำไงกับมันดีวะ ผมจะสุ่ม buff ให้ไอตัวที่ผมมีดีหรือเปล่า เพราะว่าผมมีไอเซนแบบเยอะมากๆนะทุกคน มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมมี ห้า ตัวที่ยังไม่ได้อีโวนะ เราจะเอาไอเซนดีไหมทุกคน มิราเคิลผมมีแค่ตัวเดียวนะ หรือว่าผมจะเก็บไปเอาให้เซตดีวะเนี่ย เพราะว่าเซตมันก็โกงไง อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคน คือผมจะไม่สุ่มเพิ่มเติมนะ ผมคิดว่าผมจะเก็บ reroll ไว้สุ่มให้ตัวของซิดละกันนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสปั้นมันต่อนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเก็บ reroll ให้ได้อีกสัก สามร้อย reroll ก่อนละกันนะทุกคน ก็วิธีเก็บ reroll ของเกมนี้เนี่ย ทุกคนก็สามารถไปเล่นพวกอีเวนต์ต่างๆมันได้นะ มันแจก reroll แบบเยอะมากทุกคน ก็อ่าไปเล่นไอตัวของ Winter ก็ได้นะ หรือว่าจะไปเล่นตัว World ใหม่มันก็ได้นะทุกคน ไอนี้เนี่ยอีเวนท์ที่แบบว่าไปสุ่มซิดเนี่ยเออนั่นแหละไปเล่นได้นะทุกคน เพราะว่าตอนเรามาสุ่มเนี่ยมันก็จะแบบมีโอกาสได้ reroll เหมือนกันทุกคน ผมเคยได้มากสุดแค่แบบกล่องละสามอันนะทุกคน กล่องละสามอัน อันนี้ก็สุ่มทีละสิบกล่องก็ได้ หรือว่าทีละหนึ่งกล่องก็ได้ อันนี้ฟาร์มง่ายอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปทดลองตัวไอ้ตัวนี้แล้วกันเนาะว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะเก่งไหม มาทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการวางตัวเงินแล้วก็ตัวกันบ้านหมดแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยจะพูดเปรียบเทียบนิดนึงแล้วกันเนาะว่าไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะทุกคน ก็มาเริ่มที่ตัวไอเซนก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้เลยปึ๊บ เดี๋ยววางตรงนี้เนาะปึ๊บ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ตี full เอ โอ อี นะ ถ้าเกิดว่าอัพสุดท้ายละ ก็ค่าอัพทุกคนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวว่า damage อะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็ระยะ แล้วก็อ่า cooldown เนี่ย ทุกคนก็ดูตามนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีแบบค่าตรงนี้ไม่เท่ากันนะทุกคน โอเค สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็ สี่พันสองร้อย แล้วก็ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ เนาะ ค่าอัพก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แพงมากทุกคน แล้วก็ หกพันแปดร้อย นะ แล้วก็ แปดพัน อือฮึ มันมีแค่ท่าโจมตีอย่างเดียวเหรอวะ เอ๊ะ มันมีแค่ท่าเดียวเหรอวะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมขอ ผมขอขายมาก่อน ทำไมมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะไม่อัปเกรดท่าโจมตีเลยวะ ปึ๊บ อ่ะฮะ ไม่อัพ ไม่อัพ ไม่ อ๋อ นี่ไง อัพอยู่ อัพอยู่ ผมไม่เห็นนะทุกคน โทษทีนะ ก็อันนี้คือท่าโจมตีปกติมันเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ผมก็ว่าอยู่มันไม่อัพท่าเลยเหรอวะ ปึ๊บ อือฮึ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพท่าโจมตีใหม่ดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่า ก็เพิ่มระยะนิดนึง <laughs> นิดนึงจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนท่าโจมตีนะ เป็นแบบปึ๊บ อ่า เป็นเสาอะไรไม่รู้ดำๆนะทุกคน แล้วก็ แปดพัน นะ แล้วก็ที่ เก้าพันห้าร้อย นะ แล้วก็ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบแปด โอเค แล้วก็อัพขั้นนี้เนี่ยจะมีท่าใหม่มาด้วยนะทุกคน ก็อัพไปเลยเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะ ทำไมต้องเป็นเลขเบิ้ลอย่างนี้ด้วยวะ อัพไป <laughs> ปึ๊บ โอเค ก็ท่าโจมตีนี้เนี่ยน่าจะโกงที่สุดแล้วทุกคน เพราะว่ามันตีแบบ full เอ โอ อี นะทุกคน แล้วก็ตีทั้งตัวแอร์ แล้วก็ตีทั้งตัวพื้นดินเลยเนาะ นี่ก็ตีหมดเลยนะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ตีโคตรกว้างเลยวะ <laughs> นี่มันบวกระยะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงแบบว่าเนี่ยทุกคน เออ มัน มันตีกว้างๆอยู่นะ แล้วก็อัพอีกค่าหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นค่าสุดท้ายแล้ว ก็มีท่าโจมตีใหม่มาด้วยเนาะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ปึ๊บ โอเค แล้วก็มี skill กดเข้ามาด้วยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า skill กดนี้เนี่ยมันทำอะไรได้เนาะ ลองกดดูเลยไหม ลองดูเลยไหมทุกคน เดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะ อืม โอ้โห แต่มันตีทีเดียวตายว่ะ อ่ะ เดี๋ยวกดเลย เผื่อมันมีเอฟเฟกต์อะไรให้ดูเนาะ ปึ๊บ อ่ะ ไม่ได้ ไม่มีอะไรนะมีอยู่ในวง โอ้ ไม่ได้ทุกคน กดให้ดูไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้อง อ่า เป็น อ่ะ มาละ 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 ปึ๊บ ตูม อื้อหือ มันก็ <laughs> เหมือนจะ เหมือนจะโกงนะ แต่ก็รู้สึกว่า ทำไมรู้สึกว่าไอเซนมันไม่เท่าไหร่เลยวะทุกคน เออ ผมคิดว่าไอเซนเนี่ยมันน่าจะกากกว่าซิดหรือเปล่าวะทุกคน คิดทุกคนคิดว่าไงฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวของซิดผมเนี่ยมันก็เนี่ยแหละทุกคนเห็นไหม อันนี้คือไม่ใช่ buff Miracle นะ อันนี้คือแบบ buff Paladin ทุกคน ก็ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เพราะว่า buff Paladin เนี่ยมันจะบวก damage ให้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันทุกคน เออ แล้วก็นี่มันยังไม่สุ่ม buff นะ ถ้าเกิดว่ามันสุ่ม buff ได้แบบบวก damage ไปอีกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยตีเกือบแสนเลยนะทุกคน คือแบบโคตรแรงอ่ะ เออ แล้วก็ไอตัวของโกฮังนะทุกคน โกฮังเนี่ยก็ถ้าเกิดจะเทียบก็เทียบได้นะ ตัวนี้ตีอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าค่าอัพของมันเนี่ยถูกมากเลยนะทุกคน แล้วก็ตีหลายฮิตด้วยเนาะตัวนี้ โอเคมาดูที่ไอเซนเราต่อแล้วกันเนาะ ไอเซนเนี่ยมันก็วางได้อยู่ที่กี่ตัว สองตัวปะหรือสาม โอเค วางได้สองตัวนะทุกคน ก็นั่นแหละ หลายๆเกมก็วางได้แค่สองตัว แล้วก็เกมนี้ก็วางได้แค่สองตัวเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเกี่ยวที่ buff หรือเปล่านะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งเลยก็คือไอไอหนูท่อนะทุกคน เดี๋ยวผมจะวางมันไว้แบบตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> ขอฝากไว้ก่อน มีอยู่สองแสนแล้วน่าจะอัพได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มาที่ไอหนูท่อนะทุกคน ตัวนี้ โอเค วางไปเลย อุ้ย ตัวนี้ตีหลายฮิตนะทุกคน เฮ้ย อ่ะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเคลียร์โล่ได้ชั้นดีเลยทุกคน แล้วก็ตอนมันตีไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มสถานะ เอ่อ โดน damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ไม่รู้มันจะขึ้นที่หัวไหมอ่ะ ไม่น่าขึ้นปะเอ้ย ไม่ขึ้นนะทุกคน ไม่รู้มันขึ้นเหรอวะ ยังไม่ขึ้นดิ เดี๋ยวไปดูก่อนละกันนะว่ามันจะขึ้นตอนไหนนะ ก็อันนี้เป็น stat ที่เป็น เอส นะทุกคน มันก็เลยแบบเป็นไฮไลท์สีฟ้าแบบนี้เนาะ ก็ค่าอัพขั้นแรกอยู่ที่ สองพัน นะ สามพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าพัน นะทุกคน แล้วก็อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย เมื่อไหร่จะเปลี่ยนท่าวะ โอเคมาละ เปลี่ยนท่าละ <laughs> ให้ดูท่าปกติของมันก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่า แต่ว่าตัวนี้มัน มันดีตรงที่มันตีหลายฮิตนะ แล้วก็อัพขั้นต่อมาที่ แปดพัน นะทุกคน ปึ๊บ อ่า ก็ตีเป็นทางตรงนะทุกคน จากวง เอ โอ อี น้อยๆนะ เป็นแบบทางตรงยาวๆแบบนี้เลย ปึ๊บ กี่ฮิต กี่ฮิตวะอุ้ยก็หลายฮิตอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเป็นลาสแล้วกันเนาะให้มันตีแบบทางยาวตรงนี้มาเลยนะโอเค ไหนตีสิอยากดูอีกสักทีหนึ่ง อู้เคลียร์หมดเลยว่ะ <laughs> แล้วก็มาอยู่ที่ค่าต่อมานะทุกคน เก้าพันห้าร้อย นะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โหกว่าจะเปลี่ยนท่านะทุกคนอัพเยอะมากนะตัวนี้แต่ว่าอัพแต่ละขั้นเนี่ยไม่ได้แพงเท่าไหร่ไม่เหมือนซิดนะทุกคนโอ้โหอัพโคตรแพงเลยตัวนี้โอเค หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะอัพไปเลย ปึ๊บอุ้ยผมนึกว่าจะเป็น เอ โอ อี มันไม่ใช่ว่ะทุกคนไม่ใช่ เอ โอ อี นะก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่มี skill กดนะทุกคนแล้วก็สามารถวางได้กี่ตัววะ เออ ปึ๊บสามแล้วนะ วางได้อีกไหม อ้าวสี่เอาวางได้ว่ะทุกคนอุ้ยวางได้สี่ตัวว่ะนั่นแหละทุกคนก็ถือว่าวางได้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะกลับล็อบบี้แล้วกันเนาะผมรู้แล้วว่าผมควรจะปั้นตัวอะไรดีนะในอัปเดตนี้นะทุกคน <laughs> ไปปั้นซิดดีกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะแถมตอนปั้นซิดที่ดูแล้วกันเนาะว่าจะสุดแค่ไหนนะเราเหลือ reroll อยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะร้อยสามสิบ reroll หรือไงนี่แหละมามามาทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปขอสรุปแล้วกันเนาะว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันมันควรที่จะปั้นหรือเปล่านะก็สำหรับสองตัวนี้นะทุกคนผมคิดว่าตัวของไอเซนเนี่ยยังควรน่าปั้นอยู่นะเพราะว่าไอเซนเนี่ยมันน่าจะตีบอสได้ดีมากๆเลยทุกคนแล้วยิ่งได้ buff Miracle เนี่ยน่าจะแบบโคตรแรงไปใหญ่เลยนะ <laughs> เออผมแนะนำให้ปั้นตัวของไอเซนมากกว่านะไอหนูทอนี่ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้นะถ้าเกิดว่าใคร reroll น้อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปสุ่มให้มันก็ได้เนาะ buff โอเคส่วน reroll ผมเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกไม่ได้เหลือเยอะอะไรเลยแต่นั่นแหละมาหนึ่งร้อยสามสิบหก reroll ทุกคนไม่ย้ายเซิร์ฟนะสุ่มเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวยาวๆ โอ้โห <laughs> ได้ buff นี่มาทุกคน นี่เลย คือแบบ อืม ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าเรามีหลายตัว ขอเอาเป็นตัวนี้ละกัน อ่า เราเหลือ ห้าสิบสาม reroll นะ อะไรวะ มาทั้งทีก็เอา Miracle มาเลยสิ นี่วันนี้เราหมดไป สามร้อย กว่า reroll นะทุกคน เกือบเกือบสามร้อยห้าสิบ reroll นะ โอเค สี่ สี่สิบ reroll สุดท้ายเผื่อ โอ้โห Ethereal ทุกคน อะไรวะ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกินไปเปล่า เอา มีหลายตัว เอาดิ ปั้นหมดอะ <laughs> ผมปั้นหมดอะ เอาดิ มา Slayer โอ้โห ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทุกคน มีอีกไหม มีอีกไหม เอา มีอีก เอา ผมก็เอาอีกอะ อืม มาให้หมด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เดี๋ยว ศูนย์จุดหนึ่ง มันต้องมา เผื่อมาอันสุดท้าย ไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย มันออกดีจังวะ เซิร์ฟนี้ reroll เราน่าจะเหลือเยอะกว่านี้นะ เสียดายเอาไปสุ่มให้ไอ้หนูท่อหมดละ เออ ตัวก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมด เรียบร้อยทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบ reroll กว่าๆนะ ก็หมดแล้วเรียบร้อยนะ ได้ buff Ethereal มาทุกคน แล้วก็ Slayer นะ แล้วก็ไอ้ buff อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็ยังไงแล้วเนี่ย buff Paladin ผมก็ยังโหดที่สุดอยู่นะทุกคนสำหรับตัวของซิดเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรละใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ฝากกดติดตามด้วยละกัน แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I